อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับนาย Depadoz กับเกมโปเกมอน Black หนึ่งครับ part ที่สองครับ อ่าครั้งที่แล้วเราไป เราเพิ่งเริ่มต้นการเดินทางครับอ่า จริงๆอะผมก็ติดปัญหาจริงๆจะถ่ายตั้งแต่ตั้งตั้งนานละติดปัญหาที่ ROM ของผมอะ มันเล่นแล้วโปเกมอนเลเวลไม่ up ครับลองสังเกตดู part หนึ่งครับ อ่าตอนนี้ไปแก้ปัญหามาแล้วครับอืมจนตอนนี้เวลแปดแล้วครับ ครั้งก่อนยังเวลห้าอยู่เลยครับ อ่าเราไม่ต้องไปสนใจมากครับ อ่าถ้าใครติดปัญหาเดี๋ยวผมให้ ROM ครับ นะ ตึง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 อ่าได้เท้าแว้นมาแล้วครับกด Z วิ่งครับของผมมันกด Z วิ่ง อ่ากด B กด B กดตัว B อืม อ่าแม่บอกว่ารองเท้านี้ไปวิ่งแล้วก็ขอให้เดินทางให้สะดวกสนุกนะ เออ หาโปเกมอนเดี๋ยวไปเมืองหน้าค่อยจับโปเกมอนแล้วกันนะผมจำได้มันมีตัวโหดอยู่ อ้าวไม่ให้หนีด้วยสู้ก็สู้สิ เรามีท่านี้แล้วครับ ท่า พ่นน้ำในตำนาน ใครๆเขาก็ใช้กันมาตั้งแต่เริ่มเกมจนถึงกลางเกมครับ เป็นท่าที่แรงมากครับสำหรับตัวธาตุน้ำครับ อืม ขออย่างเดียวคืออย่าไปใช้ธาตุนี้กับตัวพืชครับ ไม่งั้นเราจะมองเท่งแทนครับ โอ้ได้ potion มาโอ้โห ซื้อมาเป็นสิบอันเลย อืมเรามาแข่งกันหน่อยว่าไงเทรนเนอร์ ทักทักทายเราเราก็สู้เลยครับ โอ้ youngster จิมมี่จิมมี่เด็กๆ จิมมี่วัยเด็กอะไรเงี้ย โอ้ย เวลเจ็ดเลยเหรอ โอ้ยมีท่ากัดแล้วด้วยไม่เป็นไร ตัวเรามันอึด อืมพ่นน้ำพ่นน้ำ อ๋อต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ครับ กำลังจะถึงเร็วๆนี้แล้วเราก็ฉีดน้ำ โอ้ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะอ่า เราก็โยงไปเรื่อยๆแล้วกันไม่มีอะไรจะพูด ด เวลแรกก็เวลง่ายอย่างนี้เนี่ยหลังๆก็จะหูยากขึ้นยากขึ้นนะครับเดี๋ยวเติมเลือดโปเกมอนไงนะเดี๋ยวจะไปสู้คนต่อไป ไม่ใช่แม่ หายา อ่า ออกออกออกเออ นี่แข่งคนนี้ ให้อยู่อะ อะไรอ่ะ โอ้นึกว่าเป็นเทรนเนอร์อะไรวะ ไม่ได้เรื่องเลย อ่ะ นี่เจอเทรนเนอร์สาว ว่าไงเธอ ตึ๊กตึ๊ก ตึ๊ก ลาสมารีมารีอะไรอย่าง เฮ้ย อันนี้โปเกมอนเริ่มต้นเนี่ยเขาเป็นแมวอะไรเหรอมุ้งมิ้งมากเลยนะเนี่ย ฉีดน้ำครับแมวเพราะว่าแมวไม่ชอบน้ำครับเราก็ต้องฉีดน้ำใส่แมวครับ ดูซิว่าไม่ชอบจริงหรือเปล่า อ่ะเวลสิบแล้วครับ เดี๋ยวเวลสิบหกน่าจะแปลงร่าง Evolution พัฒนาการนะทำให้โปเกมอนเรามีพัฒนาการมากขึ้น จะได้ฉลาดขึ้น โอ้ อะไรเนี่ยกระจอกมากเลยเวลสี่ นี่ข้างหน้ามีเทรนเนอร์ นี่น้องหมาหน้าขน หน้าหยิกมากเลย ดึงไม่หมดหน้าเลยขนยาวมากเลยเนี่ย โอ้โหหน้าเปียกมาแล้วโอ้ย อืม ขนหล่นหมดแล้วมั้งเนี่ยแม่ อืมโปเกมอนนายนี่เคลื่อนไหวดีมากเลยชมมันชม <laughs> ไม่ไปไม่ไป โอ้ไฮอุซบ ผมไม่ตั้งชื่อว่าซอฟแล้วครับผมเปลี่ยนเป็นอูซบครับ <laughs> เฮ้ย ตีกับเบียงก้า ไหนดูดิ หมูเธอเป็นไงบ้าง โอ้ยน้องหมาว่าไง เพื่อนของเราเป็นตัวที่ปั๊มเวลได้ดีมากเลยนะถ้าถ้าหากเราชนะเขาครับ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าปั๊มเวลยังไงครับเพราะมันให้โปเกมอนของพวกนี้มันจะมีเลเวลเยอะๆครับ แต่กากครับ ตึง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  โอ้ชิลมากเลยอะอะไรอะอะไรอะโอ้ นี่ฮะโอ้แป๊บเดียวก็จะสิบเอ็ดแล้วครับ น้องหมูว่าไงไม่เจอกันนานยังเวลเจ็ดอยู่อีกเหรอ นี่ผมเล่นตัวเดียวไปทั้งเกมได้เลยนะเนี่ยจริงๆสำหรับภาคนี้นี่ก็ ไม่อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ ถ้า Water Sport เอามาทำไมครับ ไม่ได้อยากได้เลย อืม สู้แพ้แล้วก็กลับแบบ อะไรเนี่ย มาถึง เตียตันซิตี้มาถึงก็เข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนครับ ตึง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  ตึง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  เดี๋ยว เพิ่ม sound หน่อย สึกได้ยินไม่ค่อยชัด เมาส์ไปเออ ตึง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  ว่าไงลุง Are you looking for gem เลยนะ เขาอยู่ที่ไม่เขาไม่อยู่ที่นี่นะแต่เขา อยู่แถวนี้แหละ ไม่ไกลนัก อืม อยากได้ monster ดีๆอ่ะโปเกมอนดีๆอ่ะ ผมว่าเมืองนี้น่าจะมีดีครับบ้างนะ ตื้อตื้อตื้อ ถ้า Water Sport อย่าไปใช้มันเลยครับมันก็คือถ้า ไอ้ทำให้ไฟธาตุไฟอ่อนแรงลงแต่ไม่มี damage ครับ โอ้ โอ้ย โอ้ยแรงเลย ทำงี้กับเราได้ไงตบเลยตบเลย โอ้ร้อยสอง เกือบอัพเนี่ย ตื้อ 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 เนี่ยอยากเจอธาตุไฟมากแล้วเนี่ย ฉีดน้ำใส่มัน เออเลยเจอโปเกมอนหน้าตาดูนุ่มๆนี่แหละครับหลังๆก็เดี๋ยวจะเจอเท่ๆเองครับ หลังจากเรา evolution ไปครับ แรกหน้าตาก็จะหงิมๆหน่อยครับ ไหนๆอ่ะก็เดี๋ยวไปลองอีกเมืองอีกด้านแล้วกันผมว่าตรงนี้ไม่น่าใช่หรอก No matter how often near where Pokemon I don't like ประมาณว่าฉันไม่ชอบให้หัวหน้าหัวหน้า leader ใช้เท่าไหร่โปเกมอนอะไรอย่างงี้วะเฮ้ยนั่นเพื่อนเรานี่หว่า อ๋อมานี่เพื่อหายิม leader หรือเปล่าใช่ใช่อ่าสู้กันไหม ได้เลยครับเฮเว่นครับ เฮเว่นซอยเก้าครับ เลือดโปเกมอนผมยังน้อยอยู่เลยนะครับ เนวี่เหรอ นี่ครับอย่างที่ผมบอกไปอย่าใช้ธาตุน้ำกับตัวนี้ครับไม่งั้นเราจะมีปัญหาแทนครับ เพราะว่าธาตุพืชก็คงรู้กันอยู่แล้วธาตุพืชชนะธาตุน้ำครับแต่แพ้ธาตุไฟครับ และธาตุน้ำก็ชนะธาตุไฟแพ้ธาตุพืชครับ นะ มันจะเป็นวัฏจักรวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ อะไรให้เวลแปดอ่าสี่เวลชนะอยู่แล้วล่ะ อะไรอ่ะโอ้โห โบราณ โบราณเบอร์รี่ อ๋อ โดนเถาวัลย์ฟาดหน้าเข้าให้ โอ้โหถลอกเลย นี่ เฮ้ยใจเย็นโอ้โห เดี๋ยวเติมให้มันเต็มกัน เวลสิบสองแพ้เวลแปดนี่น่าเกลียดมากเลยนะครับ เฮ้ยใจเย็นโอ้โห รถย่างแรงอ่ะ โอ้อืม ต้องตายนะเออ แฮ่ โอ้ให้พีไปสี่สิบเจ็ด ใช่เรื่องไหมเนี่ย อืม โอ้ตายเลย โอ้ไม่แพ้ตัวหลักครับมาแพ้ตัวอะไรเนี่ย ทำได้อย่างงี้ดิ เอาเป็นว่าตามเรื่องต้องไปสู้ไอ้นั่นครับ แล้วเดี๋ยว gym leader เราไปหาอีกรอบ เอาไม่เอาไม่ ไปสู้อีกรอบ ในที่สุด ในที่สุดก็สู้เฮียแว่นซอยเก้าได้แล้วครับ โอ้โห อ่าเรียนรู้อะไรที่สำคัญบางอย่างมาแล้ว เออซอบมันจะให้เบอร์รี่กับนายนะ โอ้โอลานเบอร์รี่เพิ่มเลือดได้ครับ ถ้านายให้ กับโปเกมอนโปเกมอนจะเก็บเอาไว้มันเหมือนยา อ่าแล้วไงต่อ คงต้องเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์เหมือนเดิมครับ สาหัสเหมือนกันนะโดนเถาวัลย์ฟาดหน้าเข้าไป เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นหัวเขียวๆอยู่หน้าจิมจิมนะ น่าจะเป็น หัวหน้าเจมป่ะหัวหน้าจิมป่ะ gym leader อืมไหน หรือผมตาฝาดไป นี่หัวหน้าจิมอยู่นี่ อ๋อตามฉันมา ง่ายฉันชื่อว่าใครอะนะมัน โอ้ คนที่อยู่ที่นี่คนเฝ้าที่นี่ เวลคัม ไม่ใช่ซื้อเลยเลยเหรอ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย save เดี๋ยวค่อย save ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อย save ตอนชนะไปเลย อะไรอะ ตึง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 อ๋ออาจจะให้ดูตรงผ้าม่านก็ได้ครับว่าธาตุอะไรแล้วก็เหยียบว่า ตัวนี้ไอ้ธาตุนี้แพ้ธาตุอะไรหรือเปล่า อ่า เราก็ยังมีโปเกมอนตัวเดียวครับ เดี๋ยว เอาไงดี ตัวเดียวจะสู้ไหวเหรอ โอ้กลัวเนี่ย ไม่อยากเสียตังค์ ชนเลยโอ้ยเนื้อม่วงเลยชนที เลียโอ้โหโดนเลียครับ ซับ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  อ่า level up ครับ แน่นอน แน่นอน แน่นอนที่สุด Focus Energy แน่นอนก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมเหมือนกันนะครับ ดังนั้น เราไม่เอาครับ เฮ้ย บอกว่าไม่เอา ไม่เอาดิ Keep all move Give up อ่า เวเตอร์แม็กเวลครับ ท่านน้ำ นี่ เห็นไหมโห ยากที่ไหน ยากที่ไหน อุ๊ย น้องเมดนะนะ เทรนเนอร์ดีลุกซ์ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไรนะ น้องหอแคทแรด เวลสิบเลยเหรอ หัดเกรงใจกันหน่อย ดูดูเวลกูบ้าง โอ้ย อุ้ย skill ทีครึ่งหลอดเลยเหรอ โอ้ยอย่างนี้ดีดิ โอ้ โอ้ ตาย เฮ้ยอ่อน น้องแมวน้อย ไม่พี่ฆ่าซะดีๆนะ อย่าคลิกก็พอตัวนี้คลิกแรงมากครับ ไม่รู้ทำไมแล้วกันนะ รู้สึกคิดไปเองนะ มามงมาเมี้ยวอะไร นี่ เกือบไปสิบสี่แล้วครับ อย่า Potion Fresh Water เพิ่มห้าสิบครับ Potion เพิ่มยี่สิบครับ เราใช้ Potion ไปก่อนนะ เพิ่มยี่สิบ โอ้ยเต็มเลย สบายสบาย นี่ธาตุพืชแพ้ธาตุอะไร โอ้ธาตุพืชก็ต้องแพ้ธาตุไฟครับ ตึ้งตึ้ง ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็คงจะเดินตามเหยียบแม่งทุกทางนะครับ นี่ถึงหัวหน้ายิมแล้ว Welcome I'm Chili โอ้ Water Type อย่าบอกนะต้องสู้สามคนเนี่ย ไม่เอานะ อ๋อ ให้เราเลือกเปล่า ว่าเราจะสู้กับธาตุอะไร แน่นอนเราธาตุน้ำเราก็ต้องสู้กับธาตุไฟครับ ใช่เปล่าวะ ยีทอง แน่นอนที่สุด เราสู้กันนักพืช ไม่ โอ้ ตายละสู้ธาตุพืช ใช่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะแต่เห็นเห็นเขาบอก เป็น grass type อ่ะ โอ้ ถ้าโดนเข้าไปนี่ ฟาดแต่เข้าไปนี่มึนเลยเนี่ย Work up เพิ่ม Attack โอ้โห Special Attack ด้วย ต่อยทีนี้ หน้าหงาย โอ้โหโดนกัดอ๋อ มันได้อย่างงี้สิ โอ้โหเพิ่ม potion อีกให้มันได้อย่างงี้สิ อืมฉีดน้ำมันเข้าไปฉีดน้ำมันเข้าไปลูกลูกพ่อ ฉีดน้ำมันไปโอ้ กัดแรงเชี่ยเลยครับ หยุดกัดได้แล้วโอ้ นี่เดี๋ยวเราต้องใช้ Fresh Water แล้วครับ เอ้ยเอาดีไหมใช้ดีไหมเนาะ โอ้โหใช้เถอะ ตื้อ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  ตื้อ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 แม่ เราใช้ Work Up ไปจนจบเลยได้ไหมอ่ะ คือปัญหาอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ย แม่งคือธาตุพืชครับ คือถ้าเป็นธาตุอื่นนี่ไม่สนใจเท่าไหร่แล้วนะ เออ Work Up ไปเถอะมันตีทีเดียวกูตายแล้วล่ะ <laughs> ไม่อยากจะหยาบคายนะเจออย่างนี้แล้วเซ็งมากเลย ต้องตีสามทีกว่าจะตายเออ Work Up ไป Work Up ไปทำงานเยอะๆทำงานเยอะๆเดี๋ยวดูเขาเลือดเหลืองปั๊บมันจะเริ่มตีผมครับแล้วตีทีนึงนี่ร้องจากร้องจากเลยครับ โอ้โห นั่น ปังตาย นี่ดู ดูความโหดของมัน ว่าแล้ว ว่าแล้วเราก็ไปจับโปเกมอนมาเถอะครับ อย่าหาปัญหาให้ตัวเองเสียเงินเรื่อยๆเลยดีกว่า ไหนๆก็มีโปเกบอลตั้งสิบลูก จะเก็บไว้ทำเผือกอะไรก็ไม่รู้ครับ นะ โปเกมอนครับ หาโปเกมอนจับก่อน เฮ้ยสวนอะไรอ่ะ เอ้ายังไม่มี ยิม เข็มกัดยิม ออกไปไม่ได้ อะไรเนี่ย โอ้โห เอ้ยโปเกบอลเก็บ เกตบอลโอ้แจ่มมาก ใครก็ได้ประทานโปเกมอนธาตุไฟให้หน่อย โอ้โหตัวหยิบธาตุไฟมาตอนแรกนี่ สบายชิวๆเลยนะเนี่ยแล้วไปเจอยิมน้ำตอนหลัง โอ้จะไปจับโปเกมอนตรงไหนเนี่ย ตัดภาพก่อนโอ้ โอ้ได้โปเกมอนมาแล้วครับไม่ต้องเสียโปเกบอลเลยครับ ดูดิ นี่ ธาตุไฟด้วย เมืองเตย ก็น่าจะ work อยู่นะสำหรับตัวนี้ จะเป็นธาตุไฟที่ดีต่อ มนุษยชาติเผามันให้หมดเลยครับ เดี๋ยว ไปคงไปเคลียร์อะไรให้เสร็จก่อน จริงๆมันจับไม่ได้นะครับต้องไปจับเมืองเก่าทั้งนั้นเลยครับ อืม มีปัญหาอย่างเดียวคือมันไม่มีโปเกมอนให้จับครับจะออกไปก็ออกไปไม่ได้ครับเมื่อกี้ไปตรงนู้นมันก็ไม่ให้ไปครับ มันต้องใช้ท่าคัดเปิดเอาเองครับ ดังนั้นนะครับไปคุยแม่งได้โปเกมอนมาครับ จอดมากไอซาดเข้าไปที่ ลืมไป โอ้โห ได้อย่างงี้สิวิ่ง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  มาครับ ไฟใหม่ครับ มาไฟกันหน่อย แล้วผมเขียวๆของนายจะกลายเป็นหัวล้านล้านครับ หัวราคาแพงนะเนี่ยหัวล้าน ไม่น่าเล่นเลยเออ work อง work up อะไร เราชนะ gym leader ได้คงจะได้ท่า work up ไปใช้หน่อยนะครับโอ้โห โอ้ยกัดกูได้ไงตบปากแตกเลย แต่มันก็ใช้ potion ครับ อืม แล้วเราก็ skill ใส่มันครับ ก็ตายอีกรอบหนึ่งแล้วจะเป็นแบบเก่าเลยครับแบบเมื่อกี้เลยครับ มันจะเดจาวูกลับมาครับแต่ไม่เป็นไรครั้งนี้เรามี แพนเซียตัวใหม่ ธาตุไฟใช้ไรกว่าเดิม สลับครับ แม่ใครก็จะเอาไปอยู่ครับ อืม ลิงไฟครับมาเลยเจอลิงพืชหน่อยครับ นี่ ท่าไฟนี่ท่าอะไรวะ โอ้ยเผาเผา นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจ็บหรือเปล่าเจ็บหรือเปล่า โอ้ย ดีมันไม่แรงเผามันนะเผามัน มาเลยครับเดี๋ยวดูวันที่สิบสี่แพ้สิบครับ ไหวหรือเปล่าเบเบ้ เผามันเผามัน เออ เนี่ยเห็นไหมเพลงแห่งชัยชนะมาแล้วครับผม โอ้โห ยาหมดสินะ ตื้อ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  ฮันนอฮันนอ เป็นไงล่ะ หืมตอนนี้เห็นเขาว่าใช้หินแล้วมันจะแปลงร่างเหรอวะจำไม่ได้เหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวจะจะเลี้ยงตัวนี้เหมือนกันเอาไว้ยาวๆอ่าเข็มกัด สามธาตุสามรส อร่อยเลย เปิดฟิงฟิงติงโอ้ย ถ้ามันจะเฟลี้ยวขนาดนี้เข็มขัดสามธาตุนะทีโอ นี่ไงบอกแล้วต้องได้ ที เอ็ม แต่สาม Work Up ต้องได้ Work Up มา โอ้โห ต้องบอกเลยว่าไม่ได้อยากได้เลย ผมมีแต่ใช้ skill จบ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 ไป เฮ้ย ใครอะสาวแว่นเหรอ เพื่อนของดรจูนิเปอร์เหรอวะ โอ้ขึ้นชั้นสองเลยครับ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ โอ้โห แจม ไปที่ห้องครับ โอ้โห มีสองคน อะไรวะ นึกว่าจะอยู่สองต่อสอง เอส เอ็ม ศูนย์หนึ่ง นั่นแหละครับ กำลังอยากได้เลย ท่าคัดครับ เขาบอกให้ไป ไอ้ตัดไอ้ตรงนั้นแล้วเข้าไปที่ Hidden Machine ละมั้ง โอ้ยเทอร์วินเทล แบบสั้นๆ Battle Box คืออะไรอ่ะ ถามว่า do you know กูก็ตอบ รู้ แต่จริงๆไม่รู้ โอเคครับสำหรับ part ที่สองกับการสู้ gym leader ครั้งนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย